ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนี่ครับแล้วขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนั่นก็คือสิเกมมาครับอีกแล้วครับผมเจฮูฮูนะครับแล้วก็กลับอีกแล้วนะครับผมสับเกม Minecraft เช่นเคยนะแล้วก็คุณฝ้ายอีกแล้วนะฮะแม่
เย
เห็นบ่อยจน้เบื่อนะ
เบื่อเบื่อแล้วเบื่อ
นะ ก็โอเคครับในวันนี้นะครับเรามากันกับ mod ดาบพิฆาตอสูรอีกแล้วถ้าในวันนี้เราไม่ได้มากันแค่ mod ดาบพิฆาตอสูรเอา <laughs> ไปตายเพราะกูเลยมาแล้วเรามากับนี่ครับผมนี่เห็นข้างล่างไหมโอ้โหอ่ะไม่ใช่อันนี้เกินไปไอ้นู่นครับผม
เอ็น พี ซี Villager อ๋อ
เออเรามากันในโลก Attack on Titan นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไงวะเป็นการ incursion ไงเกิดแบบว่าสองโลกมาชนกันนะครับนะเออดรเจนอะไรอย่างงี้นะก็โหสุดยอดนะฮะมาคือวันนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่านะว่าเราเนี่ยจะสามารถใช้ปราณของดาบพิฆาตอสูรกำลับเหล่าไททันลงได้หรือไม่นะฮะเออเรามาดูกันนะอ่าคุณพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
โอ้ พร้อมแล้ว
อ่าคุณคิดว่าคุณทำได้ไหมคิดว่าทำได้ไหมทำได้ไหม
ไม่พร้อม ไม่ได้กลัวกลัวอะไรท่าน
โอ้ จบงั้นจบเลยนะอ่าโอเคมามางั้นมาเริ่มกันดีกว่านะไปไปมาเริ่มกันเลยดีกว่านะโอเคอันดับแรกนะผมว่านะเราไม่ต้องอะไรมากมายนะแค่แบบว่าตัดไม้นะซึ่งแม่งเป็นทะเลทรายเอางี้เอาจิกจิกจิกที่นี่เลยกันนะ
นี่ไม้ก็อยู่นี่ไง
เออไม้ ไม้เออจะไปหาทำไมให้ไกลนะนี่ตรงนี้ก็มีนะโอเคนะเราแค่แบบว่าเราจะรีบเอาให้มันได้ดาบนิจิรินก่อนนะครับนะโอเคไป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 นี่แล้วก็อุ้ยตรงนี้เดี๋ยวนะมันมีหมู่บ้านเดี๋ยวนะไม่มีบ้านอ่ะมันมีบ้าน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 ใครวะไปไปดูก่อนนะไปดูก่อนไปดูก่อนเออบ้านใครนะโอเคต้องระวังไททันด้วยนะอย่าให้โดนนะไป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 โอ้ โอ้ว้าวโอ้ว้าวมันดีต้อนรับเลยนะอันนี้เป็นบ้านของคุณธรรมโยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะฮะจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาหลายรอบอยู่เหมือนกันใช่ป่าวว่าอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่บ้านคุณธรรมโยด้วย
อะไรเต็มเต็มไปหมด
อุ้ยอ๋อนี่ไงคุณอยู่ที่เอ้าเดี๋ยวนะมันบ้านคุณธรรมโยหรือเปล่าวะเออ
ทำไมมันมั่วอะไรเนี่ย
มันมันไม่ใช่บ้านคุณธรรมโยนะฮะแต่ว่าทำไมมันมียูชิโร่อ่าอาจจะเป็นเหมือนกับไอเนี่ยไออะไรสักอย่างนะมันจำไม่ได้นะเออถ้าใครรู้ก็สามารถบอกได้นะโอเคมามามาดู
เกิด เกิด เกิดตอนนี้ก็ขโมยของในบ้านก่อนเลยขโมยไม้ขโมย
เออเอาเอาโมยเอาโมยให้หมดโมยให้หมดนะฮะโอเคแล้วก็เดี๋ยวนะเมื่อกี้ก็ว่ากล่องคราฟด้วยโหขนาดกล่องคราฟต้องขโมยนะฮะโคตรอับจนมาของคราฟมาของคราฟมาช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะฮะต้องแบบว่าหาของนิดนึงโอเคเออจริงด้วยมันทับกันจริงจริงด้วยจริงด้วยมันทับกันนะโอ้ย
เนี่ยหินก็เอาจากในนี้ก็ได้นะ
เราจะไม่ทำอะไรเองสักอย่างเลยไหมคือเอาเอาหมดเอาหมดทุกอย่างโอ้ยได้ด้านมันคงไม่เห็นเราใช่ไหมอ้าวนี่ไง เนี่ยแม่โอ้โหแล้วมันก็เป็นอย่างงี้โอ้โหเดี๋ยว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 ก่อนมันเยอะจังวะเฮ้ยเมื่อกี้แค่นิดเดียวเองนะน่ะโอเคแย่แล้วเว้ยแล้วอย่างเงี้ยเราจะไปไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะเราจะทำการคราฟนี่ก่อนครับเออขวานแล้วกันนะ
ทีดีเกียร์
ทีเกียร์เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นไหนคุณคุณคุณหินผมหน่อยขอหินหน่อยฮะสามก้อนนะอ่าโอเคขอบคุณมากนะผมลืมไปนะผมลืมเปิดคลิป inventory ด้วยอ่ะเมื่อกี้ผมตายไหนวะน่ะโอเคขอเก็บของก่อนก่อนเอออย่าเพิ่งเอาผมนะ ปึ๊บโอเคเออวายอุ้ยอู้อู้มันพังพังบ้านมันพังได้มันพังได้โอ้โอ้ my god ไปอยู่แล้วอยู่แล้วคือจะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
แย
เอ่ อมันเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยอ่ะโอเคเดี๋ยวนะประเด็นโอเคผมได้อย่างน้อยผมได้กล่องคราฟมานะฮะแล้วก็ทำการคราฟปุ๊บนี่คราฟลูกหินก่อนอ่าคราฟลูกหินนะแล้วก็เจาะบ้านในทีนึงนะเออ
Okay.
เอ็มจี
อุ้ยมีเหล็กพร้อมเลย
ขอเอ้าโหคุณไปขโมยของอีกแล้วเหรอคุณมีเหล็กกี่ก้อนนะ
มีอยู่สิบแปด
เอ้ยเกินไปเกินไปมาแบ่งบ้างแบ่งบ้างเอามาแบ่งเลยเดี๋ยว
ไม่ให้ห่วง
ห่วงด้วยเอามาก่อนกันตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมทีไปปุ๊บนี่ ไหนเขาเรียกนะฮะเขาเรียกนะฮะ
เอาเอาเอาไปเลยเอาไปเลย
อ่าแต่กิ้วครับผมนะเราจะทำการเอามาคราฟขวานแล้วกันเนี่ยไว้ตบอสูรนะมาดูดิว่าเราจะรอดไหมนะคืนนี้ให้พวกกี้ทำลายกันนะโอเคเอางี้ไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลานอนเลยดีกว่าปุ๊บปุ๊บโอเคมาตอนนี้คืนแล้วนะกลางคืนยังอ่ะกลางคืนแล้วนี่มาฮะจะรอดไม่รอด <laughs> ดูที่ดวงแล้วล้วนๆตอนนี้ดูก่อนนะฮะ
ลุ้นอย่างเดียวมันลุ้นรอบเดียวอย่างเดียวแล้วจะตายเพราะอสูรหรือจะตายเพราะไททัน
อืม โอ้โหสุดท้ายคือตายอยู่ดีอ่ะโอเคผมนะเดี๋ยวนะหาอสูรก่อนเออคุณฟ้าเอาคุณฟ้าได้ชุดแล้วนะฮะแหมคุณก็เกินไปเดี๋ยวนะตรงไหนวะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเฟรมนะตกใจนึก
อะไรนะ ได้ฮะ เฟ
นึกว่าเออตกใจตกใจนึกว่าแบบโยริจินะฮะโอเคข้างหน้านี่เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวคุณไปตบมันหน่อยตบมันหน่อยช่วยผมตบหน่อยมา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 ตัวนี้เออเออโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตายเออตบมันตบมันตบมันเร็วเอามันโอเคตัวนี้นี่นี่มาช่วยเราช่วยเราเร็วเออนั่นตบมันเออนั่นแหละนั่นแหละเออเออนั่นแหละเออ
มเฟม
เออสวยงามเรียบร้อยครับผมนะโอเคมามาฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ
เอ้าอีกาตายอีกาผมตาย
เอาจบเลยนะไม่เป็นไรหรอกอีกาไม่จำเป็นขนาดนั้นฮะโอเคครับผมลืมไปเลยนะว่าที่กันไททันที่เราไม่เห็นไททันเลยเพราะว่าตอนคืนไททันมันไม่เกิดนะจ๊ะแบบว่ามันไม่ active นะโอเคมาดูกันดีกว่านะว่าปลามันเกิดจะได้ปลาอะไรดูกันเลยหนึ่งสองสามปึ๊บ
Okay.
การวาลี
เป็นสูตรเป็นสูตรอีกแล้วนะเอาโอเคไปแล้วเรียบร้อยนะได้อย่างนั้นแล้วก็ไปเรานอนไปเปลี่ยนไปตอนเช้าดีกว่า
นี่อสูรอสูรอืออสูร
โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะแล้วกระสุนมันกระเด็นไปตรงนี้ เดี๋ยวไปไกลมากนะมามามาเดี๋ยวงั้นนี้นะผมปรับไปตอนเช้าก่อนแล้วกันเออมาครับนะเรามาดูกันดีกว่านะว่าหน่วยพิฆาตอสูรอย่างเราเนี่ยจะสามารถฆ่าไททันได้ไหมคือผมอยากจะแบบว่าแค่ตัวเดียวอะแค่ตัวเดียวได้ก็ดีใจละจริง <laughs> รู้สึกว่าการฆ่าไททันด้วยดาบมันยากเย็นเหลือเกินนะฮะมามาคุณคุณมามามาผมดีกว่าโอเคมานะเรามาออกล่าไททันนะเรามาเป็นวู้หูแค่มาหาก็พอไม่ต้องส่งหัวมาก็ได้ ไม่ต้องส่งหัวมานะโอเคดูซิแถวนี้มีท่านเกิดไหมสวัสดีไททันแน่นอนนะครับผมว่าการจะฆ่าไททันนะฮะก็ต้องฟันที่หลังคอมันนะครับนะเราไปตีที่อื่นนะมันไม่ตายหรอกนะฮะเออเราต้องหาทางขึ้นไปที่หลังคอมันได้อย่างเช่นตรงนู้น
เนี่ยข้างหน้าน่ะด้านซ้าย
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนถ้าเป็นหยาดฝนแห่งความเมตตาไม่น่าจะถึงไม่รู้เหมือนกันเว้ยอ่ะไม่รู้นัวๆไปเดี๋ยวก็อาจจะได้หรือเปล่าอ่ะโอเคไม่ลองไม่รู้นะโอเคตัวนี้มามาแล้วอุ้ยเดี๋ยวมันเร็วมากมันเร็วมากนี่เออเออโอเคคุณระวังคุณระวัง
อุ้ยวิปริตมากวิปริตมาก
อือหือเออมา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 ดีมาดีมาดีโอเคครับนะเราจะขึ้นไปฟันมันยังไงก่อนหลังคอมันอ่ะโอเคอุ้ยคุณคุณจะตบมันอย่างนี้เลยเหรอคุณตบมันนี่เหรอโอเคเออไม่โดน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 มาไม่โดนมาโอเคมามาดีมาดีมาดีโอ้โหลงน้ำนะตัวนี้ลงน้ำลงน้ำผมขึ้นอ่ะฮึบเอ้ยคุยได้แล้ว
เออตายแล้ว
เฮ้ย โอ้ยกอดเฮ้ยโคตรโหดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออว่าคอมโบนี่ดีคือมันต้องลากลงน้ำก่อนนะคือคือไม่งั้นผมไม่สามารถฟันฟันถึงได้ไงโอ้ เออดีดีดีเอาอีกเอาอีกชอบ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 มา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 ข้างหน้ามันโอ้โหโล้นโล้นไอ้โล้นไอ้โล้นมีไอ้โล้นอยู่ข้างหน้าไอ้โล้นเอ๋ยมานี่เร็วมานี่เร็วแหมตัดตรง skinhead ด้วยนะตัวนี้มาแล้ว
อืมอู้
วันนี้มา
เรา
ไงลองผมขึ้นมาเออมันไม่ถึงอ่ะมันไม่ถึงลังคอนะไม่ถึงลังคอไม่ถึงลังคอต้องลากลงน้ำต้องลากลงน้ำเออต้องน้ำน้ำลงน้ำน้ำเออมามาลงมาน้ำเลยลูกลงน้ำเร็วน้ำเร็วระวังระวังโดนเตะนะคุณระวังโดนเตะนะโอเคโหคุณตีโหดมากตีโหดมากไปมามาคุณวิ่งไปก่อนคุณวิ่งไปก่อนเดี๋ยวตายนะลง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 เออนั่นแหละโอเคลงไปนะมาผมเอง
เอาลงน้ำเอาลงน้ำก่อนเอาลงน้ำก่อนลงน้ำก่อน ลงแล้ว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 
ไปตัวนี้ ฮึบยา อือหือยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงเดี๋ยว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 เอาใหม่ใหม่หนึ่งตั้มฮึบเอา
นี่ไง
โอ้โห
ตายแล้ว
โคตรเท่เอ้ยเดี๋ยวคุณพุ่งจากในน้ำเลยเหรอ
ใช่พุ่งจากในน้ำเลย
โอ้เท่เกินนะโอเคเอาอีกเอาอีกมามามาให้หมดละโอ้โหดีนะคือชุดหน่วยอ่ะมันก็กันได้ระดับหนึ่งนะเออทำให้แบบเราไม่ตายในดอกเดียวนะโอเคมาอีกแล้วมาอีกแล้วมามาเออนี่แหละอย่างนี้โคตรมันมาเออไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หืมปานมันมีดีเลย์ด้วยชาร์จพลังชาร์จพลังเอ้ย
อุ้ยโหยเกือบโดนไง
เอ อ สนุกอ่ะเริ่มเริ่มสนุกละเริ่มเริ่มสนุกละ
เริ่มจับทางได้แล้วเริ่มจับทางเริ่มจับทางได้
เออเออเริ่มเริ่มสนุกแล้วละเริ่มเริ่มเริ่มหนัวแล้วเริ่มหนัวละมามามาเอาอีกรอบอีกรอบมาอีกมาอีกอืมมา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 เดี๋ยวขึ้นมานะกระโดดขึ้นฮึบยาไม่โดนไม่โดนว่ะไม่โดนแต่ท่านี้เท่ว่ะสายน้ำตกนะฮะท่าสายน้ำตกโอเคตอนนี้ไปไปลงน้ำลงน้ำลงน้ำเออลงน้ำไปเลยลูกนับลงน้ำแล้วพี่ผมมาแล้วอือเดี๋ยวเดี๋ยวผมผม
ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว
เอฟ ห้า ดีกว่าเออจะให้ท่านผู้ชมเห็นชัดมามาดีวิ่งมากระโดดแบบนี้ฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นก่อนขึ้นก่อนมาขึ้นฮึบ
อืม
โอ้โห ไม่จุกว่ะจุกจุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
นี่ไงตายแล้ว
โอ้ยคุณได้แล้วอะไรอ่ะเอาใหม่เลยผมไม่ได้ทำเลยเราต้องเราต้องปรับไปตอนเช้าก่อนนะอ่ะเซตตอนเช้าก่อนตอนเช้าก่อนโอเค
แล้วเราจะไม่ฟาร์มอสูรเพื่อเป็นเสาหลักเลย
มามาเกิดอีกเกิดอีกข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เรา เราเราเราบอกแล้วไงคอนเซปต์เราคือค่ายท่านนะเราไม่ได้แบบต้องการเป็นเสาหลักไงก็จริงนะ
เสาหลักไททันเสาหลักไททันไง
เราเป็น โอ้เสาหลักไททันไม่น่าใช่ก็จริงเป็นเป็นเสาหลักไปแต่ว่ามันก็แบบ มันไม่รู้ดิมันไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะเพราะว่าท่านท่านอ่ะมันคือฟันคอนะโอเคอุ้ยอุ้ยมามาตรงนี้มาแล้วกระโดดขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นก่อนผมขึ้นก่อนใจเย็นใจเย็นไททันใจเย็นไททันใจเย็นไททันใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยมีรีไวมีรีไว
ใจเย็นใจเย็นมาหนึ่งเอ้าโหทำไมคุณเร็วอ่ะคุณรีบอ่ะเดี๋ยวได้ดิ
เราจับทางได้แล้วไง
เออให้ผมกด เอฟ ห้า ก่อนคุณยังยังไม่ได้เห็นแอนิเมชั่นเลยโอเคโอเคข้างหน้ามาแล้วมาตอนนี้ผมเองผมเองผมเคลียร์เองคนเราไป
อันนี้มีรีไวด้วยข้างหน้านี้มีรีไว
ฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยวพอผมกด เอฟ ห้า ผมไม่ถนัดเลยนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายตายไม่เอือเออดีจริงเลย
กรุณาวิ่งฆ่าตาย
อ่ะโอเคไม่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 มาใจเย็นนะคุณคุณใจเย็นคุณมาคุณมาผมเองผมเองฮึบคุณมา อือหือง่ายโดนแป๊บหนึ่งอีกนิดหนึ่งอดทนไว้อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งมาได้แล้วครับตอนนี้มาอีกรอบหนึ่งฮึบ
อืม
เอาไปไหนแล้วไปนู่นมานี่ก่อนรอมานี่ก่อนรอมานี่โอเคหนึ่งสองสามกระโดดฮึบ เอ้ยมันไม่โดน ไม่โดนได้ไงเอาไปอีกรอบไปอีกรอบอือหือมา
แย่ละแย่ละแย่ละ
มาโอ้โหมีมีคฤหัสถ์เกิดด้วยมาแล้วคุณคุณล่องน้ำล่องน้ำล่องน้ำมาผมเองฮึบ
อู้ ลงแล้ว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 
อือหือใจเย็นใจเย็นรอแป๊บนึงรอนึงรอ delay นะรอ delay นึงรอ delay นึงห้าสี่สามสองหนึ่งฮึบ เออเรียบร้อยโอ้โหโคตรเท่น่าแต่นะเมื่อกี้แต่เมื่อกี้เราเห็นเห็นตัวอะไรแวบๆนะแถวนี้นี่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 จะไปไหนจะไปไหนนี่ไอชิวจะรอดนะแกน่ะแกก็ไม่ได้เก่งหรอกก็จริงอุ้ยโอ้โหคุณใส่เลยเหรอใส่เลยเหรอ
รีวายอะ ใส่เลยนี่ไง
อุ้ยโอ้โหแต่มันเตี้ยกว่าคุณอีกเนี่ย
เออโชว์เน้นจำเออ
เออไหนไหนคุณมันตีมันตีบ้างไหมมันตีบ้างไหม
ตีดิ
โอ้ เออมาดิอือรีวายแล้วเท่ไหมฮะแหมเก่งแค่ฆ่าไททันแหละไปเถอะเอ้ยเก่งแค่ไททันแหละเก่งแค่ฆ่าไททันอุ้ยแต่ว่าเราตีมันแทบไม่เข้าเลยเนี่ยเกาะมันหนามากเลยนะเกาะหนาเกาะหนา
ดาบพิฆาตอสูร ดาบพิฆาตอสูรปะทะแอคแท็กออนไททัน
เออเกาะหนาเราเกาะหนาเรานี่แล้วหมาหมูด้วยนะประเด็นไม่ใช่หนึ่งหนึ่งนะแต่สองหนึ่งนะครับนะสุดยอดโอเคก็ไหนมีอะไรอีกไหมตรงนี้ไม่มีแล้วทีนี้ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเป็นไททันอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเราสามารถถือดาบไปฟันไททันคนอื่นได้ปะวะ เออน่าลองนะเอางี้งั้นเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนี่มาเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นไททันอ่าจู่โจมนะมาดูดีกว่าหนึ่งน้ำชีดปึ๊บกรีดแป้งนี่
อู้แหลกมาก้
โอ เยี่ยมนะโอ้โหได้เดี๋ยว
แหลก
มันคือคือมันตีได้นะแต่แบบว่ามันแบบเอ่ออุ้ยโอ้โหมีท่าด้วย เดี๋ยวคุณคุณดูเอเดนเดี๋ยวคุณอยู่ไหนอะคุณอยู่นี่คุณดูเอเดนโพสมาผมเองผมเองมาช่วยนี่นี่มาโอ้โหอือหือมามาดีมาดีนี่เอาอันนี้ผมผมนี่ผมกระโดดนะวอเตอร์สามตกนี่นี่
มามาเลย ใส่น้ำตก
โอ้ยกอดเอเลนเท่ว่ะเท่ว่ะนี่นี่หมุนตัวที่นู่นนี่อือไล่ลำท่าไล่ลำดีมากเลยอะยอดนะไหนไหนมาใครหน้าไหนมาปาบริ นี่ไม่โดนไม่โดนเอาไหมทำไมต้องเออต้องใส่น้ำตกต้องใช้น้ำตกสู้มันนะเออนั่นแหละเท่ว่ะสุดยอดนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูดิมีท่าไหนแบบมองไหมนี่โอ้โห
ฟังมีเหล็กป่ะ ฟังมีเหล็กป่ะ
ไม่มีอะ อ่านี่นี่นี่คุณผมมีมีนี่เอาไป
ขอเหล็กหน่อยขอเหล็กหน่อย
อ่านี่เอาไปเลยเอาไปกองนึง <laughs> คิดทีบอยู่อ่ะนี่ดูโอ้โหนี่วากาน่าไฟเบอร์อ่าไม่ใช่แล้วผิดอันนะนี่โอ้โหนี่นี่คุณดูนี่นี่เออไม่เท่จริงๆว่ะสุดยอดนะ
เดี๋ยวจะลงไปเอาของในพีระมิด
อ๋อโอเคไหนนะอะไรนะคุณไปเอาของในพีระมิดนะโอ้
โอ้
อ๋อโอเคโอเคเอาของในพีระมิดก็ว่าไปนะแล้วทำไมต้องเอาน้ำไปด้วยวะ
ก็เดี๋ยวจะ ขึ้นมาแบบ ที เอ็น ที ไง
ได้อยู่ได้อยู่นะนี่แล้วก็ทำการช่วยนะให้มันเร็วขึ้นพังทั้งหมดพังทั้งหมดมาเหยียบหมดทั้งหมดผมชอบผมชอบความแบบผมชอบความทำลายล้างของไททันมากเลยแบบมันทำลายล้างทำลายล้างนะโอเค ปึ๊บ
อุ้ยมีไดมอนด์
มาแล้วอ้าว
เฮ้ย
คุณ <laughs> ไม่เหลือที่ผมเลยไม่เหลือที่ผมเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่ได้ไม่มีเมล
เออโอเคไปไปก็โอเคนะก็นี่ประมาณนี้นะบอกเลยนะว่าโคตรเท่นะเท่จริงเท่จริงนะเออสุดยอดนะครับแล้วก็โอเคถือว่าภารกิจวันนี้เราสำเร็จนะครับสามารถฆ่าไททันได้นะครับนะด้วยแบบว่าป่าเดี๋ยวดูดูท่าพุ่งนี่โอ้โหพุ่ง พุ่งโอ้โคตรเท่เดี๋ยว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 ขอขอดูท่าที่สามดีกว่าบนท่าที่สามท่าพุ่งปุ๊บนี่ แกว่งดาบผมชอบความแบบตัวใหญ่เลยแบบ แล้วแอนิเมชั่นไปตามมากเลยเออนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองก็ลองไปเล่นก็ได้นะอย่างเงี้ยสนุกดีนะนี่อืนี่นี่นี่โอ้โหคุณดูคุณดูเดี๋ยวนะคุณดูไหนคุณดูไหนไหน
ไหนไหน อยู่อยู่อยู่ปิวลงมาแล้วไหนไหน
มองไม่เห็นมองเห็นคุณเตี้ยคุณเตี้ยเกิดอ๋อนี่เนี่ยคุณคุณดูนี่คุณดูทาจิโร่อยากเป็นคนไทยบินได้นี่คุณดูนี่นี่โอ้โหได้ท่านบินท่านบินทีโพสนี่นี่โอ้โห
นี่นี่อยู่นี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 ่ นั่นเป็น
ไททันบินไม่มีหลุดจริงหรอลูกนี่ไททันบินนะไททันบินบินไหลครับเป็นแบบนี้นะ สุดยอดนะ
ต่อสู้
อ่านี่เนี่ยคุณฆ่าผมคุณฟันผมเออเออฆ่าผมนี่ฆ่าผมเลยฆ่าผมเลยเออนั่นแหละนั่นแหละเออฟาดทีกับผมโหฟาดทีไปนู่นเลย
ไม่เข้า
เออนั่นแหละครับแล้วก็อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับสวันนี้ผมกับ koontang gamerz กับคุณฟ้าขอลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับไม่ใช่แบบพน้าสวัสดีขอละเอา ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย
ไว้ใบ
ยอดบ๊ายบาย